พอจะลังการไปเกินไปแล้ว
ใต้ใต้ใต้
แต่ตาตังก็ยังไม่มีก็อยากจะแบบว่ามีผ่อนรถสบายๆก็ใต้มาแล้วเมื่อกี้น้องเพื่อเดี๋ยวต้องให้เมื่อกี้นี่น้อง
เป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
แล้วมีสลูข้างบนด้วยนะครับแล้วเสาอากาศก็จะเป็นแบบขี้ปลาฉลามสปอร์ตมาก
ใช่ ดิฉันรู้ด้วย ข้างพวงมาลัยนะตัวนี้เป็นปุ่มกด push start นะคะ
สตาร์ทอยู่ตรงนี้เนาะ push start
Push start นะคะวิญญาวิญญาวิญญา
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาชมกันเลยครับ
โอ้
เชิญทุกท่านได้เล่นคุยกันด้านหน้าเวทีนะครับ โยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
เอลเอสเอลเอส
เอาเลขเข้ามาแล้วนะ รอบนี้สาวบางโพ นางโอ้เชิงงามสองตาสาวบางโพ
โอ้โหเหี้ย คือท่ามึงอะ
เด็กก็บอกกันชุบกันได้สิบายสิ
เต้นไม่ค่อยเป็นเลยอายอะ
ลูกสองเสียหน้าตางามจริงๆแล้วเดือนสาวบางโพ
ไอ้เหี้ยโดนมาสูงเลย
เดี๋ยวจบเทปนี้มึงหาซื้อยาแก้ยอกมาให้กูเลย พอจะลังการไปเกินไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับพี่น้อยพี่ชาตินะคะที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีค่ะที่วชิรยนต์ค่ะ
แจ้งมานะหลักสี่เนาะ
ใช่
จ้า
เรามีรถมาแนะนำให้กับทางลูกค้านะที่ติดตามเพจวชิระยนต์อยู่นะคะ บอกเลยเชื่อเต้นแรงอย่าเต้นแรง
อ่ะ
อ่ะ
<laughs>
พูดถึงไหนล่ะด้านหลังก็เป็นรถ
เป็น อีโอคาปะ
อีโอคาร์
อีโอคา
อ่ะก็คือเครื่องยนต์น้อยซีซีน้อยแล้วก็ราคาประหยัด
มีทั้งหมด3แบรนด์3รุ่น
3แบรนด์ไปเลยจัดเป็น3แบรนด์เลย
ผ่อนราคาเบาๆ เน้นราคาเบาๆผ่อนส่บายๆ
ใช ใช่
เนื่องจาก ตอนนี้รู้สึกว่าโควิดก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้น
เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นพอกลับมาดีปื้นมันดีขึ้นมันดีปื้นเนี่ยดีขึ้นหลาย
ใช่ เป็นเหนือนี่ เหนือเกาะ
ก็เหนือก็เศรษฐกิจดีก็อาจจะมีพวกลูกค้าที่อยากจะได้รถไปเหนือแล้วก็อยากจะมีรถไปขับอ่ะเนาะก็อยากจะมาออกรถ
ใต้ใต้ใต้
แต่ตาตังก็ยังไม่มีก็อยากจะแบบว่ามีผ่อนรถสบายๆก็แนะนำรถอีโอคาประ
กลางกลางกลาง
มาณนี้นะครับผมก็ออกได้นะครับ ขอบมากเลย เฮ้ยเหนื่อย ใต้ไม่มา
ใต้มาแล้ว
ใต้มาแล้วเมื่อกี้น้องเพื่อ เดี๋ยวต้องให้เมื่อกี้นี่น้อง
เป็นคนจังหวัดอะไรจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
อ๋ออยู่ลุง
เป็นคน พัทลุง
มาอยู่กับลุงอยู่ร้อยเอ็ดมาดิ คุยกูก่อนมึงอย่าทิ้งกูดิ
อ่ะเรามาถึงเข้าตัวรถดีกว่า
เข้ารถดีกว่า
Okay.
ร้อยคันแรก
ด้าน
รุ่นอะไร
Nissan Almera นะคะปี 2018 ค่ะเครื่องยนต์
อเมร่า ปี 2018
1.2 VL
ไฟข้างหน้าก็จะเป็น daylight ให้เนาะสวยสว่ยสวยก็เครื่องยนต์1,200แม่รถเปิดทำไมวะ
ใช มาเหลือเกินมาเหลือเกิน
รถผ่านหน้าเต้นเปิดเพลงดังไงไม่ได้พวกเรายินเสียงเพลงไม่ได้ครับ
ได้ยินไม่ได้มีดนตรีในหัวใจ
ได้ยินไม่ได้ต้องตีหัวใจจริงๆอันแน่อันแน่ดูเอลเยโดอ่ะต่อรถต่อน้อยรถต่อรถคันนี้ก็ราคาเท่าไหร่นะน้อย
อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาทอ๋อผ่อนก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาท มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทนะคะ
นี่ ผ่อนสบาย 5,000 กว่าบาท
สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของคันนี้ได้
จะเข้าเจ้าของ
เจ้าข้าวเจ้าของ
มึงโคตรโบราณเลยเจ้าของ
ขายค่าขาย
ยิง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  โอเคประมาณนี้
จ้ะ
คันต่อไปน้อย
คันต่อไปนะคะเป็น Ford Focus นะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูค่ะมีซันรูฟด้วย
อ๋อ
เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี
เอ้ย นี่ยังมีรู้ไหมเหรอ
มีซันรูฟสิ
แน่นอนว่ะ
รถเก๋งก็เปิดซันรูฟได้
ข้างหน้าก็ผมว่ามันทำแบบกระจังหน้ามันใหญ่อะน้อยแล้วมันดูแบบสปอร์ตมากๆประหยัดหมอกแล้วไฟโปรเจคเตอร์สวยงามมากครับตัวนี้แล้วมีสลูปข้างบนด้วยนะครับแล้วเสาอากาศก็จะเป็นแบบขี้ปลาฉลามสปอร์ตมากนะครับราคาประมาณเท่าไหร่น้อย
ใช่ ใช่ มีซันรูฟด้วย อันนี้ก็ราคา 200,000 ปลายๆ
กว่าไปปลายก็ประมาณ
ปลายๆ
5,000 กว่า
5,000 กว่าบาทเหมือนเดิม
ไม่เกิน 6,000ดูดิ
ประมาณนี้
ได้รถแบบสวยๆแนวสปอร์ตผ่อนแค่
ใช่
5,000 กว่าบาทนะครับผม
ใช่
น้อยแล้วเรารู้สึกว่าคันนี้มันจะมีแบบเซ็นเซอร์รอบคันป่ะ
ใช่เซ็นเซอร์รอบคัน
เคยขับอยู่เคยขับคันนี้อยู่คือระยะเบรกถ้าเราเบรกปุ๊บแล้วแม่งห่างประมาณสักเมตรเนี่ยมันช่วยเราเบรกด้วยนะมันได้หยุดกึ๊บแน่เลยอ่ะจริงมันมีเซ็นเซอร์ช่วยเบรก
ใช่ ฟอร์ดเขาค่อนข้างมี option อัจฉริยะที่มาช่วยเรื่องการขับขี่
ใช่ใช่ ใช่
ค่อนข้างเยอะ
ความปลอดภัยเขาจะดีมากนี่แล้วเสริมนิดนึงถ้าใครไปดูรถนะแล้วไปเคาะตรงแบบเสานี้ดูนี่ของฟอร์ดเนี่ยโคตรแข็งครับตรงนี้แข็งมาก
หนามาก แข็ง
หนามากบางรุ่นแบบรถทั่วไปมันจะแบบบาง
รถแข็งมาก ใช่
หน้านี่แหละสุดยอดฟอร์ดอ่ะคันต่อไป
และอันนี้ขวัญใจของวัยรุ่นทั้งหลายแหล่ก็คือ
วัยรุ่น
Honda City นะคะ ปี 09 นั่นเอง
เขานี่เขาจะชอบพวก Honda ก็จะมีแบบ Civic กับ City นี่แหละ
ใช่ อันนี้เป็นปี 09 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ
ก็สวยอยู่นะครับ
โฉมเขาก็เหมาะกับการแต่งรถอยู่แล้ว
ใช่นี่ใส่ล้อแม็กให้แล้วเนาะ
วัยรุ่นชอบเลยอะ
นี่ก็ใส่ล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ
ของมันต้องมีไว้ที่บ้านอะต้องซื้ออะมันเป็นคอลเลกชัน
ใช่ คันนี้ราคาอะไรน้อย คันนี้ราคาอะไรนะ
200,000 กว่าบาทเหมือนกัน
200,000 กว่าอีกแล้ว
200,000ต้นๆด้วย
ถูกจังวะ บ้าบอไปแล้วผ่อนประมาณ
ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะใช่
5,000 กว่าบาทรถ ทั้ง3คันนี้ครับผ่อนแค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ
5,000 ใช่ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางวชิระยนต์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือเพจ Facebook นะคะ YouTube Channel หรือเว็บไซต์วชิระยนต์ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวให้พี่ชาติพาดู
เฮ้ยปวดฉี่ป่ะ ปวดฉี่ป่ะ
ไม่ได้ปวด
ปวดเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
เอองั้นหนูไปเบรกแล้วกัน
เดี๋ยว พักเบรกก่อนแล้วอย่ามาดูในรถกันนะผม
ค่ะ
Okay.
This time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay. Caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days.
And I'm calling.
ช้าว่ะ
เชี่ยพี่ชาติ
เอาเชี่ยตกใจว่า
แม่งไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
ทำไม
แม่งเจอโรคจิต
อ่ะ
แม่งมาขอจับนมหนูเว้ย
เอาอีเหี้ย
มันบอกว่าจับนมแล้วจะให้ก็เป๊ปซี่กระป๋องนึง
เอา
เชี่ยหนูวิ่งหนีแม่งมาแม่งอยู่นู่น
เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยงั้นเข้ามาก่อนเถอะอย่ามันตามมาเออเหี้ยเข้ามาก่อนไอ้เหี้ยเร็วเข้ามาก่อนไอ้สัตว์อย่ามันตามมา
พี่ชาติแม่งไปเข้า เชี่ยแม่ง
แล้วมึงให้มันมึงหนีมันมาเลยเหรอ
เหนื่อยอะเอาพี่ชาติกูฟังหน่อย ร้อน
หมอมึงหนีมันมา
เออวิ่งหนีมา พี่เจอแม่งต่อยแม่งเลยเฮีย
ไอ้สัตว์เลยจะจับนมน้องกูเหรอไอ้สัตว์จะแม่งเล่นแม่งเลย
มีแต่ฟองน้ำเนี่ยเฮียยังจะจับอีก
เออมึงร้อนปะเนี่ย
ร้อนมาก
เดี๋ยวเป่าแอร์เปิดแอร์ก่อนมึงหนีมันมานะเนี่ย
หนีมา
หนีมันมา
หนีมา
โอเคหนีมันมาโอเคมาเอาเรื่องรถเลย ขับอะไรมึง
เรามาถึงออปชั่นภายในของ
อ่ะ
Nissan Almera นะคะปี
อาเบล่านะครับ
2018 ค่ะคันนี้ใหม่มากๆ ไม่น้อยมากๆ ไม่แค่ 24,000 เองนะคะ ออปชั่นที่เขาให้มาก็คือมีพวงมาลัย power จ้า
วง power นะครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นคอนโซลของแอร์นะคะ ด้านบน
แล้วก็วิทยุ
ข้างล่างก็เป็นวิทยุนะคะ รองรับ FM AM CD MP3
MP3 AUX ได้ USB ได้แต่
AUX แบบใช่
AUX กับ USB ก็จะตรงนี้นี่นะครับผม
อยู่ทางนี้
นะครับ แล้วแอร์
ด้านล่างก็เป็นปุ่มแอร์นะคะ เป็นอนาล็อกแต่ว่าดูเท่ขึ้นมานิดนึง
AC ไล่ฟ้า ช้าผม
ด้านหน้าก็เป็นที่วางแก้วค่ะแล้วก็
ที่วางแก้วได้ ก็วางแก้วข้างหน้าได้2แก้วแล้วก็ข้างหลังนี่อย่างนี้ฮะเนี่ยอ
ข้างหลังมีที่วางอีก
ย่างวางไอเนี่ยอย่างวางไอเนี่ยวางไอเนี่ยสองแก้วได้
นี่เกียร์ออโต้นะ
เกียร์ออโต้ครับผมแล้วก็มีเบรกมือตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่มีเบรกมือแล้วก็
แล้วก็มีช่องเล็กๆเก็บสัมภาระ
ใช่ และอันนี้คือเบาะผ้ากำมะหยี่ใช่
เบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหรอ แล้วความปลอดภัยน้อยข้างหน้ามีอะไรบ้าง
ระบบความปลอดภัยก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ จ้ะ
รถคันนี้ก็สวยนะภายในก็สวย
ใช่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
200,000 กว่าบาทผ่อน 5,000 กว่าบาท
ผ่อน 5,000 กว่าบาท
นะครับ
มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาท
12,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับผมมีประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่
โอเคคันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ
คันที่สองกันเลย
Okay. Counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you.
เฮีย
ค่ะ เราเข้ามาอยู่ในตัวรถของ Ford Focus นะคะเครื่องยนต์
ฟอร์ดโฟกัส
2,000 ซีซีนะคะ เป็น C Hatchback 5 ประตูค่ะ ตัวนี้มีสลูปด้วยอย่างที่บอก ออปชั่น เดี๋ยวจะบอกทีละขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้า
เป็นระบบไฟฟ้าน้อย
ไฟฟ้า เพราะว่า Ford ให้ออปชั่นมาเยอะเห็นไหมปุ่มเปิ่มเยอะตาลายไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดอะไรที่พวงมาลัยก็เต็มไปหมดครับที่พวงมาลัยเนี่ย
ใช่ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ แล้วก็ Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift นะคะด้านหลังพวงมาลัย
อย่างที่บอก แป๊บหนึ่งตรงพวงมาลัยก็มีอะไรนะ voice command
voice
Okay.
ยังไง voice command ก็คือสั่งด้วยเสียงอ่ะน้อย
USB
เอาใหม่ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง
อ้าว Open USB Yeah in the front
No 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 quick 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 quick
quick
USB
phone phone
กูบอกว่า USB
phone กูบอกว่า phone
อายุ USB port
กูว่ามึงกับกูขับรถคันนี้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
มันจำสั่งเดียวกูบอกว่า USB
มันเป็นตัว voice command ก็คือ
ไม่ตอนนี้เราอาจจะ
สามารถ
เราเปิดประตูไงเสียงมันอาจจะแบบว่า มารบกวนมันอาจจะ
ลมแรงลมแรงไปหน่อยลมแรงไปหน่อย
อ่านเสียงเราไม่ได้ชัดเจน
เนี่ยมึงเถียงมันมึงเถียงมัน
โอ้โหมึงด่า
เนี่ยมึงเถียงมันไง
มันด่าเราเป็นชุดเลยวะ
โถ
มึงบ่นอะไรของมึงวะ
โถ
ไอ้เหี้ย
โถ
ประมาณนี้ถ้าคำสั่งเราชัดเจนมันก็จะทำงานให้
โถมี paddle shift ด้วยนะคะที่ข้างพวงมาลัยนะตัวนี้เป็นปุ่มกด
อ๋อ
push start นะคะ
push start อยู่ตรงนี้เนาะ push start
Push start นะคะไมล์ที่ 84,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ
ก็ถือว่ารถปีละน้อย
ถือว่าน้อย
รถปีละนะ
ปี 2013
13รถประมาณ8 เป็นโลก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ
ใช่ ตัวหน้าจอวิทยุเขาก็ให้มาขนาด
กระทัดรัด
กระทัดรัด
ไม่ใหญ่ไม่กว้างไม่เล็กมาก
ไม่ใหญ่มาก ตัวด้านหน้าก็คือเป็นปุ่มกดพวกควบคุม
วิทยุ
วิทยุนะคะก็คือ
ทีวี
ปกติวิทยุอ่ะเขาไม่เป็นแบบนี้กันนะ แต่เนี้ยมันออกแบบดีไซน์มาเก๋
ฟ อร์ดเขาก็ดีไซน์ออกมาเป็น เฉพาะของเขานะครับ
ใช่
เล่น CD
รองรับ FM AM CD MP3 AUX แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ
AUX เชื่อมต่อโทรศัพท์ โอเคครบครันแล้วก็อะไรนะเซ็นทรัลล็อกก็จะอยู่ตรงนี้
ครบครัน เซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงกลางนะคะ
แล้วก็ไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้น่ารัก
ก็โอเคน่ารักดีเล็กๆน่ารักเออเลย
เขาให้แบบน่ารักมานะ เนี่ย แล้วด้านล่างก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะสามารถแยกอุณหภูมิสองฝั่งได้
แล้วก็แอร์ ก็อย่างที่บอกไปมันก็มีเซ็นเซอร์เนาะมีเซ็นเซอร์รอบคันมันก็จะมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดเนาะน้อยเนาะ
ใช่มีเซ็นเซอร์รอบคัน ใช่
นี่ไงเซ็นเซอร์จะจอดนะครับ park auto นะฮะ
ก็คือ ถ้าเราจะให้เขาช่วยเราก็กดใช้งานได้
ถ้าเราถอยรถอย่างเงี้ยเรามีสิ่งกีดขวางใกล้มาระยะของรถก็มันจะมีเสียงร้องนะตุ๊ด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 
ใช่ เป็นระบบช่วยเบรก อัจฉริยะนั่นเอง
ก็อย่างที่บอกข้างหน้ารถเมื่อกี้นี่ว่ามันจะมีระบบช่วยเบรกอัจฉริยะก็คือระบบ เบรกกระชั้นชิดมันก็จะช่วยเบรกปุ๊บลงมาเลยเพราะพี่กูเคยเบรกครั้งแล้วแม่งช่วยเบรกจริง
ใช่ ใช่ อืม
มันเหมือนแบบดูดเบรกเขาเลยมันจะดูดเบรกเราเข้าแบบ
ใช่มันจะค่อยๆมันจะค่อยๆคือ
กึกกึกไปเลยอ่ะ
มันจะค่อยๆ
มันช่วยประมาณนั้นถือว่าดี
มันไม่ได้แบบเบรกปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยรถไม่หมุน
ใช่ ถือว่าดีถือว่าดี
อันนี้มาถึงตัว
ซันรูฟใช่ไหมนาย
สลูป
ลองกดลองหลังนี
เป็น่ไง
เก๋ไก่ไซเนี่ย
เท่
ผ่อน 5,000 กว่าบาทมีซันรูฟลูกค้ามันไม่มีอีกแล้วครับรถที่ผ่อนราคาถูกอย่างนี้นะครับแล้วมี
เท่มาก
option ที่ ถือว่าล้ำ
เต็มที่ 5-6 พันอะคันนี้
นะครับสุดยอดแล้วก็ปิด
นี่
อันนี้ดึงอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ดึง
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องปิดก่อนเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> แล้วก็แน่นะครับผมหรืออาจจะไม่เอาลม
มีซันรูฟ
หรืออยากไม่เปิดก็อยากให้มีแสงเข้ามาก็ประมาณนี้
เบาะนะคะ
เป็นผ้าตัดหนังหรือเปล่า
เป็นผ้าตัดหนัง
ผ้าตัดหนังผ้ากำมะหยี่ตัดหนัง
ใช่
ก็มีที่วางแก้วนี้นะครับ
ใช่
ที่จุดบุหรี่ก็สามารถเสียชาร์จโทรศัพท์ได้
จุดบุหรี่ อันนี้ที่พักแขน
พักแขนก็เปิดมา วางสัมภาระได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับออปชั่นให้มาดี เด้อค่ะ
เด้อค่ะเด้อค่ะ
น้อยบอกลูกค้าทีว่าเงินเดือนเท่าไหร่ครับที่จะออกรถคันนี้
12,000 บาทนะคะถึง
12,000 บาท
15,000 บาทนะคะ
ครับผ่อนที่
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000-6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองคันนี้
ประมาณนี้นะครับผม
ราคาอยู่ที่200,000 กว่าบาท 200,000 ปลาย
200,000 กว่าบาทจะ 3ถึง 200,000 ปลายนะครับผมรถน่าใช้มากครับคันนี้ไมล์ก็ไม่เยอะรถปี 13 ไมล์ 80,000 ปลาย
อ่ะ 200,000 ปลาย ค่ะ ปี 2013 รถน่าใช้ ถ้าใครชอบฟอร์ดเนี่ยฮะต้องซื้อเลยคันนี้ต้องซื้อคันนี้เท่านั้นนะที่วชิรยนต์เท่านั้นนะ
ถือว่าโอเค นะครับ ลองโทรมาและหรือโทรมาหา
ลองโทรดูลองโทรดิว่าติดไหม
จะติดไหมถ้าไม่ติดก็
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
อีเหมยเหรอเหมย
อยู่หน้าบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
ป้านะมนุษย์ป้านะ
<laughs>
โทรมาหากูนั้นน่ะ เครื่องเหรอลูก
เครื่อง
ป้าครับผมไม่ใช่เครื่อง มาเลยลูกป้าอยู่หน้าบ้านแล้ว ป้าผมไม่ใช่เครื่องครับไม่ฟังกูเลยป้าใส่กูเป็นชุดจะบอกว่าป้าโทรผิด ป้าไม่ฟังกูเลยรถคันนี้ออปชั่นก็มานี้นะครับผม
ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวพาไปดูรถคันที่3กันเลยดีกว่านะครับผม
ใช่
Okay.
อ่ะ
นะอันนี้อยู่ในตอนนั้นเนาะเจ็บคอเลย
เรามาอยู่ในรถนะแอร์มันเย็นเราต้องทำบรรยากาศให้มันดีขึ้น
โดยการร้องเพลงสามชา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 
ใช่ไหม เราอยู่ในรถนะ Honda City นะปี
สันตซิตี้
2009 นั่นเองนะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ก็คือตัวนี้จะมีเป็นพวงมาลัย power นะคะหุ้มหนังแล้วก็หน้าจอรองรับ FM AM CD MP3 นะคะ AUX รับได้จ้ะ
จ้า
แล้วก็ด้านหน้าก็คือเป็น
แอร์
แอร์
อนาล็อก
อันเดอร์ล็อกนะคะแล้วก็มีที่วางแก้ว
นะครับ
เกียร์และเบาะหนังนะคะ
ประมาณนี้
คร่าวๆ
แก้วนี้วางได้อีกนะครับ ดีไซน์เขาออกมาแบบเรียบหรูเนาะสบายสบาย
ต้องผ่อนเท่าไหร่วิชาเดินคันนี้
ออปชั่นก็ประมาณนี้น้อย คนลูกค้าที่จะออกรถคันนี้ก็เงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาทขึ้นไปนะครับ 12,000 บาทขึ้นไป ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับผม
5,000 กว่าบาท
5,000 ประมาณหน่อยๆนะครับผมก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับออปชั่นก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับใครที่สนใจรถคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเอาหาอีกแล้วแม่งมันหาอีกแล้วง่วงเหรอ
ใช่ ขอโทษขอโทษ
เมื่อคืนไม่ได้นอนโอ้ได้ข่าวไปไหนมา
ยังไม่ได้นอน
อ้าวยังไม่ได้นอนจะตั้ง7 โมงเช้าอะไรอ่ะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยดีกว่าเนี่ยทำไมไม่ได้นอน
ไปทำงานมา
ทำงานนอกมาเหรอ
ใช่เป็นเภสัชกีฬา
เภสัชกีทามันเป็นยังไงวะเภสัชกีทา
วิ่งยาวิ่งยาวิ่งยา
เยี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นหยอก
มึงวิ่งยาได้เหรอ
เภสัชกีฬา
อาชีพที่ เภสัชกีทา
เป็นหมอนะ
มึงงานเป็นหมอ
กูจ่ายยาคืนอ่ะ
เอ้ยก็มีการคือเหรอเภสัชเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
เภสัชกีฬา
ก็เหมือนกูก็ทำงานนอกเหมือนกัน
นอกอะไร
ฮะนอกสถานที่เดี๋ยวนี้ทำงานเกี่ยวกับไอ้ทางกรมการทางอะตามสี่แยก
นอกไหน ทำอะไรทำอะไร
ขายพวงมาลัย ไปข้างหน้ากันดีกว่า
มึงไปเจอกูสี่แยกหน้าเลย เอา
เอาเลยเดี๋ยวกูนับเองมึงจับกล้องไว้
5 4 3 2 1 นิ้วกูไม่ไป
5 4 3 2 1
นิ้วกูไม่ไปด้วย
5
4
3
3
2
2 1
1อ่ะ
นิ้วก้อย
เริ่ม
แล้วเราก็รีวิวครบทั้ง3คันนะคะให้ชมทั้งภายในภายนอกกันแบบเต็มอิ่มเลยนะคะให้ดูออปชั่นแบบครบๆกันเลยถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่วชิระยนต์นะคะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอคำปรึกษาทางด้านไฟแนนซ์นะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะเรามีทีมงานที่ให้คำปรึกษาท่านนะคะตลอดเวลาเลยหรือทางช่องทางอีก3ช่องทางนะคะก็คือเว็บไซต์นะคะวชิระยนต์นะคะ YouTube Channel แล้วก็เพจ Facebook ค่ะสามารถติดต่อเราได้ทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ
And my head's recalling the moment that I was convinced. We'll stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Yeah. I'm coming home to you.
อายุควันตาน้องเอ๋ยแม่ตา
พอทราบอายุความตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
ตา เอาความสุขกับเพลงนี้นะครับผมที่เจ้าภาพ
น้องอายุ 30 ทำไมยังสวย
ว่าขอขึ้นมานะครับต่อไปยังอยู่ในจังหวัดสามชาตินะครับเอ้า ตัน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 
ยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยค่ะ
เอ้าเพลงต่อไปเพลงต่อไปเพลงต่อไปปุ๊บปุ๊บ เพลงต่อไปเอ้า เอ้า แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้าเธอรูปเสียเองฉันเป็นแต่หลานเจ๊ห่วยนะเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะเธอนอนข้างเตี่ยแต่ฉันต้องนอนข้างเตาอะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร
เธอรู้สิอย่าเฮงฉันเป็นเพียงหลานเจ๊หวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเอ้าเธอนอนข้างเตียงแต่ฉันต้องนอนข้างเตาวะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันผู้เคียงกับฉันที่เป็นเจ๊โจรโอ้ยหา
หา กัน บ่ได้ดอกเอ้า ดำ ดำดำ ดำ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 